สวัสดีครับวันนี้ผมม่อนพาลุย เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ จะมาอัปเดต เมล็ดกล้วยตานีด่าง ที่เราเพาะไปวันที่ 14 นะครับ เดือนตุลา นะครับว่า จะเกิดยังนะครับ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ว 29 นะครับ เป็น 2 อาทิตย์กับอีก 1 วันแล้วนะครับ เราก็ จะมาดูว่า เกิดหรือยังครับ มาลุ้นกันครับ แล้วก็จะทำการแกะเลยนะครับ อย่างนี้ก็ ร้อนนะครับ เอาๆนะครับ ก็คือนะครับ ยังไม่เกิดนะครับ ดูครับ เดี๋ยวเอาดูใกล้เลย เห็นไหมครับ ยังไม่เกิดยังไม่มี <laughs> อะไรงอกขึ้นมาเลยนะครับ2 อาทิตย์แล้ว ยังหาไม้เขี่ยให้ดูนะครับ ทำไมเอ่ยทำไมเอ่ย ทำไมเอ่ย ทำไมเอ่ย ดูครับ มันก็ไม่มีอะไรเลยครับ มีอะไรงอกเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยนะครับ เมล็ดก็ไม่มีการ แทงหน่ออะไรเลยนะครับ ทำไมเอ่ยทำไมเอ่ย ได้แต่คิดและสงสัยนะว่า ทำไมมันไม่เกิด ทำไงครับทุกคน ไม่เกิดนะครับ ไม่เกิดไม่มีอะไรเลย เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเก็บมาให้ดู หรือว่า ต้องใช้เวลาเป็นเดือนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมจะเก็บมา ให้ดูก่อน1 2 3 4 4เมล็ดแล้ว ผมสั่งมา8เมล็ดนะ เดี๋ยวผมเขี่ยหาให้ดู ใจนอบานนี้ <laughs> เสียใจนะเมล็ดไม่เกิด1 2 3 1 2 3 4 5 5แล้วอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย 6 เมล็ด <laughs> เมล็ดหายแล้วครับตอนนี้ ชึบ นี่ครับ เดี๋ยวเราผมว่า ผมจะเปลี่ยนดินเลยนะ ลองใช้ดินปลูกดู ดินปลูกผสมสำเร็จรูปที่เหลืออยู่ ไม่เจอ เหลือ6เมล็ดนี่แหละเททิ้งนะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อน ชึบ นี่ครับ เอาให้ดูใกล้ๆ นี่นะ ไม่มีอะไรเกิดนะครับ ตายแล้ว ตายแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะ ทำการเอาไว้อีกนะครับเดี๋ยวครั้งนี้ ผมจะเปลี่ยนดิน เดี๋ยวเอาดินก่อนครับ เหมือนเดิมครับ ดินผสมสำเร็จรูป ผมจะใช้ ไม่เยอะนะครับ1 ใส่2ก็พอครับ เปลืองนะ <laughs> ของอีน้อยครับไม่มีตังค์แล้วช่วงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ นำเมล็ด ไปวางไว้เหมือนเดิมนะครับ เกิดหน่อยเฮ้อ สักเมล็ดก็ยังดีนะ ใช่ไหมครับทุกคน เกิดให้ผมหน่อย คุณเมล็ด คุณเมล็ด เกิดให้ผมสักเมล็ดหนึ่งเถอะ ถือว่า เป็นกำลังใจนะครับ คุณเมล็ด เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ผมอุตส่าห์ซื้อคุณมานะครับคุณเมล็ด คุณก็เกิดให้ผมหน่อย นี่ครับ เดี๋ยว เลียดินให้ดินก็ร้อนนิดนึง นี่นะ แล้วผมก็จะเอา ปุ๋ยมะพร้าวนะครับ โรย ปุ๋ยมะพร้าวโรยนิดนึงนะครับนิดเดียวพอ ไม่เยอะนะครับ ปุ๋ยมะพร้าวโรยไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องหนา แล้วก็ รดน้ำนะครับ โอ้ยเกิดอะไรเกิด รดน้ำให้ชุ่มนะครับ นี่นะครับ ชึบ เอากลับเข้าที่เดิม เอากลับเข้าตู้อบเหมือนเดิม อบไว้เหมือนเดิมนะครับอบไว้เหมือนเดิม ยางอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่นะครับ นี่ครับ ก็จะ อบไว้อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับว่า มันจะเกิดหรือไม่ ถ้าไม่เกิดก็น่าจะพอแล้วครับอาทิตย์หน้า ครับก็อบไว้1อาทิตย์ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ต้น เมล็ดกล้วยก็ไม่เกิดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ